สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thai War Machines ของเราอีกครั้งวันนี้เรามีเนื้อหาสุดพิเศษที่เชื่อว่าหลายคนรอคอยกันอยู่แน่นอน เพราะหัวข้อในวันนี้คือการเปิดเผยข้อมูลและรายละเอียดล่าสุดของเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนยุคใหม่ 2026 New Xian H-20 ที่กำลังสร้างกระแสอย่างร้อนแรงในแวดวงการทหารโลก และแน่นอนครับเราจะเน้นมุมมองและความสำคัญที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยของเราโดยเฉพาะ ก่อนอื่นต้องเล่าให้ฟังว่า Xian H-20 เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนยุคใหม่ของจีนที่ถูกพัฒนาเพื่อยกระดับขีดความสามารถด้านการโจมตีระยะไกล สามารถบรรทุกอาวุธยุทโธปกรณ์ได้หลากหลายชนิด และที่สำคัญคือมีเทคโนโลยี stealth ขั้นสูง ซึ่งทำให้สามารถหลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รุ่นใหม่นี้ในปี 2026 ไม่ใช่แค่การปรับปรุงเล็กน้อย แต่เป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ในแทบทุกมิติ ตั้งแต่สมรรถนะความคล่องตัวไปจนถึงระบบอาวุธและการสื่อสาร เครื่องบินรุ่นนี้ออกแบบด้วยโครงสร้างแบบปีกบิน Flying Wing ที่ช่วยลดพื้นที่หน้าตัดเรดาร์อย่างมหาศาล ทำให้ยากต่อการถูกตรวจจับและยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ส่งผลให้ประหยัดเชื้อเพลิงและมีระยะปฏิบัติการที่ไกลขึ้นอย่างมาก การออกแบบนี้คล้ายคลึงกับเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน B-2 ของสหรัฐแต่ H-20 ได้รับการปรับให้เหมาะสมกับยุทธวิธีและสภาพการรบที่จีนคาดว่าจะต้องเผชิญในอนาคต ระบบขับเคลื่อนของ H-20 รุ่นปี 2026 ใช้เครื่องยนต์เจ็ตเทอร์โบแฟนรุ่นใหม่ที่ให้แรงขับสูงขึ้น เสียงเงียบลงและมีการลดลายเซ็นความร้อนทำให้ระบบตรวจจับอินฟราเรดทำงานยากขึ้น ระยะปฏิบัติการคาดว่าจะมากกว่า 8,000 กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่าสามารถปฏิบัติภารกิจได้จากแผ่นดินใหญ่จีนไปยังจุดยุทธศาสตร์ในมหาสมุทรแปซิฟิก หรือแม้กระทั่งเข้าถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางทาง ด้านระบบอาวุธ H-20 สามารถติดตั้งทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีโจมตีระยะไกล Cruise Missiles ระเบิดนำวิถีแม่นยำสูงและแม้กระทั่งอาวุธนิวเคลียร์ขนาดกลาง จุดเด่นคือช่องเก็บอาวุธภายในลำตัวที่ช่วยคงความล่องหน ไม่ให้มีอาวุธแขวนภายนอกที่เพิ่มการสะท้อนเรดาร์ รุ่นปี 2026 ยังเพิ่มระบบควบคุมการยิงที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายยุทธวิธีของกองทัพ ทำให้สามารถรับข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์จากดาวเทียมและเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า สำหรับประเทศไทยแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นผู้ใช้งานเครื่องบินรุ่นนี้โดยตรง แต่การปรากฏตัวของ H-20 ในภูมิภาคถือว่ามีผลกระทบทางยุทธศาสตร์ไม่น้อย เพราะมันเปลี่ยนสมดุลอำนาจทางทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และมหาสมุทรแปซิฟิก ประเทศที่อยู่ในระยะโจมตีของ H-20 จะต้องพิจารณาการป้องกันภัยทางอากาศและเรดาร์ตรวจจับล่วงหน้าให้รัดกุมมากขึ้น อีกประเด็นที่น่าสนใจคือความร่วมมือด้านการทหารระหว่างไทยและจีนในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งแม้จะยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่าไทยจะได้ทดสอบหรือดูการสาธิตของ H-20 แต่ก็มีโอกาสที่เจ้าหน้าที่ทหารไทยจะได้ใกล้ชิดกับเทคโนโลยีนี้ในบางโอกาส เช่นการเยี่ยมชมงานแสดงอาวุธนานาชาติ หรือการฝึกร่วมทางอากาศ ในด้านเทคโนโลยี stealth ของ H-20 รุ่นใหม่มีการใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ชนิดพิเศษรุ่นล่าสุด ซึ่งเบากว่าและมีความทนทานสูงขึ้น สามารถทนต่อสภาพอากาศและแรงเสียดทานของอากาศที่ความเร็วสูงได้ดีกว่าเดิม การบำรุงรักษาจึงทำได้ง่ายขึ้นและลดเวลาในการซ่อมบำรุงลงอย่างมาก ห้องนักบินของ H-20 ก็มีการอัปเกรดเช่นกันโดยใช้ระบบแสดงข้อมูลแบบจอภาพพาโนรามา พร้อมการควบคุมด้วยระบบสัมผัสและจอยสติ๊กที่ตอบสนองไวขึ้น นักบินสามารถมองเห็นข้อมูลยุทธวิธี แผนที่ภูมิประเทศและสถานะของเครื่องบินทั้งหมดในรูปแบบ 3 มิติทำให้การตัดสินใจในสนามรบแม่นยำและรวดเร็ว ในส่วนของยุทธศาสตร์การใช้งาน H-20 จะถูกใช้เป็นกำลังหลักในการเจาะทะลุแนวป้องกันของข้าศึกที่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศหนาแน่น ด้วยความสามารถในการบินลึกเข้าไปในเขตควบคุมของศัตรูโดยไม่ถูกตรวจจับ ก่อนปล่อยอาวุธโจมตีเป้าหมายสำคัญ เช่นฐานทัพสนามบินหรือโครงสร้างพื้นฐานด้านการทหาร แม้ว่าเทคโนโลยีจะล้ำสมัยเพียงใด แต่ทุกอย่างยังขึ้นอยู่กับการฝึกฝนและยุทธวิธีของนักบิน รวมถึงการบูรณาการข้อมูลจากทุกเหล่าทัพ และนี่คือสิ่งที่ทำให้ประเทศต่างๆ ในภูมิภาครวมถึงไทยต้องติดตามข่าวสารของ H-20 อย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ H-20 รุ่น 2026 ยังถูกออกแบบให้สามารถทำงานร่วมกับอากาศยานไร้คนขับ UCAV รุ่นใหม่ๆ เพื่อทำภารกิจลาดตระเวนและโจมตีพร้อมกัน ซึ่งนี่เป็นแนวโน้มสำคัญของสงครามสมัยใหม่ ที่ผสมผสานกำลังคนกับระบบอัตโนมัติขั้นสูง เมื่อมองในภาพรวมการเปิดตัวของ 2026 New Xian H-20 คือการส่งสัญญาณว่าจีนพร้อมขยับขึ้นมาในระดับเดียวกับชาติมหาอำนาจด้านการทหารในแง่ขีดความสามารถของเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน และยังเป็นตัวเร่งให้ประเทศต่างๆ ต้องพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศของตนเองให้ก้าวทัน สำหรับแฟนๆ ของช่อง Thai War Machines นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างขององค์การเปลี่ยนแปลงในสนามรบยุคใหม่ที่มีผลโดยตรงต่อภูมิภาคของเรา ไม่ว่าจะเป็นด้านความมั่นคงการเมืองหรือเศรษฐกิจเพราะเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูงเช่นนี้ไม่ได้ส่งผลเฉพาะในสนามรบ แต่ยังมีผลต่อการเจรจาทางการทูตและการสร้างอำนาจต่อรองของแต่ละประเทศ และนี่คือข้อมูลสำคัญทั้งหมดเกี่ยวกับ 2026 New Xian H-20 ที่เราอยากนำมาฝากกันวันนี้ หากเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปของเรา เราจะพาทุกคนไปสำรวจโลกของเทคโนโลยีทางทหารแบบเจาะลึกในมุมมองที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเสมอ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ